รวมเรื่องเล่าคนเหนือกรรมชุดที่ 20 โดนลวกเสียเอง ป้าประภัยเป็นคนใจบุญสุนทานโดยเฉพาะสุนัขและแมวจรจัด จะจัดหาข้าวปลาอาหารไปให้สุนัขและแมวจรจัดเหล่านี้ได้กินกันอย่างทั่วถึง แต่ละวันป้าประภัยจะหุงข้าวถึง5 กิโลกรัมคลุกด้วยซี่โครงไก่ต้มบางวันก็คลุกด้วยเศษเนื้อที่ต้มสุกแล้วจากนั้นหิ้วหม้อใบใหญ่ใส่ล้อพ่วงแล้วก็ขับรถจักรยานยนต์ตระเวนไปให้อาหารสัตว์โลกที่น่าสงสารตามจุดต่างๆหากคิดค่าใช้จ่ายในแต่ละวันแล้วก็จะตกถึงวันละ200 บาท แต่มีผู้ใจบุญที่ไม่มีเวลานำข้าวสารบ้างอาหารบ้างมาให้ จึงไม่ถือว่าเข้าเนื้อตัวเองสักเท่าไหร่ แม้แต่ค่าน้ำมันรถจักรยานยนต์สำหรับขับตระเวนไปให้อาหารสุนัขและแมวก็มีคนใจบุญช่วยเหลืออาทิตย์ละ300 บาท ผมเห็นป้าประภัยทำอย่างนี้มาเป็นเวลาร่วม10 กว่าปีแล้ว วันไหนป้าประภัยไม่อยู่ก็จะให้ลูกสาวทำหน้าที่นี้แทน ป้าประภัยเคยพูดว่าตอนแรกก็ไม่อยากทำหรอกแต่เห็นพวกมันแล้วก็รู้สึกสงสารเพราะว่าผอมโซเห็นโครงกระดูกติดหนัง เลยเอาเศษอาหารที่เหลือกินมาให้กิน ตอนแรกก็ไม่กี่ตัวจำนวนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนต้องหุงข้าวเพิ่ม บางวันไม่มีเศษอาหารคลุกให้มันก็ผัดน้ำมันพอให้มีกลิ่นหอมแล้วก็เอาไปให้พวกมันกิน ต่อมามีคนเห็นก็เก็บเศษอาหารเอาไว้ให้ เมื่อไม่มีเศษอาหารให้ก็เป็นให้อย่างอื่นแทนอย่างเช่นข้าวสารซี่โครงไก่ หรือไม่ก็เป็นเงินสด พ่อค้าแม่ค้าที่ขายอาหารตามสั่งก็เก็บไว้ให้อีกทางหนึ่งก็เลยมีอาหารให้สุนัขและแมวจรจัดกินได้ทุกวัน ป้าประภัยจะเอาอาหารไปให้สุนัขและแมวในวัดก่อนจุดอื่น เมื่อก่อนมีไม่กี่ตัวแต่จำนวนสุนัขและแมวในวัดได้เพิ่มจำนวนมากขึ้น ส่วนหนึ่งก็เกิดจากการผสมพันธุ์กันเอง แต่ปัญหาใหญ่มาจากผู้คนแอบนำเอาไปปล่อยจนพระเณรต้องขึ้นป้ายประกาศห้ามนำสุนัขและแมวมาปล่อย แต่ก็ห้ามไม่ได้เพราะยังมีคนแอบเอามาปล่อยอยู่จนกระทั่งทุกวันนี้ มันเป็นเสียอย่างนี้ทุกวัดแหละครับ เวลาผมเข้าวัดผมก็จะเห็นสุนัขเต็มไปหมดข้าวก้นบาทไม่พอเลี้ยงหรอก เพราะแม่ค้ำที่ไปช่วยจัดสำรับภัตตาหารถวายพระเณรจะห่อใส่ถุงเอากลับบ้าน เหลือให้สุนัขและแมวไม่เท่าไหร่เอง ยายพัดเป็นแม่ค้ำมานานและจะออกไปวัดก่อน7 โมงเพื่อจัดเตรียมสำรับข้าวหวานที่พระเณรบิณฑบาตกลับมาจะนำบาตรไปรวมไว้ที่ศาลาฉันแล้วก็กลับกุฏิทำธุระส่วนตัวพอได้เวลาฉันจึงจะมาที่ศาลา อาหารและขนมผลไม้บางอย่างที่พระเณรบิณฑบาตได้มาไม่ได้ขบฉันเลยก็มีเพราะยายพัดจะเก็บเอาไว้ พอพระเณรฉันเสร็จก็จะรวบรวมอาหารบางอย่างใส่ถุงไปให้หมาแมวของตัวเองพร้อมกับข้าวของที่เก็บเอาไว้ก่อนแล้ว ยายพัด มีผู้ช่วยคนหนึ่งชื่อนางแสงเป็นหญิงม่ายลูกสาม เมื่อพระเณรฉันเสร็จกลับกุฏิแล้วยายพัดจะให้นางแสงเป็นคนเก็บกวาดเอาถ้วยจานไปล้าง ส่วนตัวยายพัดเองก็หิ้วตะกร้ากลับไปบ้านปล่อยให้นางแสงทำงานเพียงคนเดียวจนกว่าจะแล้วเสร็จ นางแสงเป็นคนรวบรวมอาหารที่เหลือไปให้หมาแมวในวัดเสร็จธุระแล้วจึงจะได้กลับบ้านและก็มีเวลาอยู่กับบ้านแค่ชั่วโมงกว่าก็ไปที่วัดอีกเพื่อเตรียมจัดเพลให้พระเณร โดยที่ยายพัดและญาติโยมคนอื่นๆจะหิ้วปิ่นโตไปจัดสำรับด้วยไม่กี่คน นานๆผมจะหิ้วปิ่นโตไปวัดสักครั้งหนึ่งบางครั้งก็ไปจังหันบ้างบางครั้งก็ไปเพลและได้เห็นภาพรวมต่างๆที่เล่ามานี้ทุกครั้ง ป้าประภัยจะเอาอาหารไปให้หมาแมวที่วัดในช่วง4 โมงเย็นจากนั้นก็ออกมาให้อาหารหมาแมวข้างนอกวัด เวลาพวกมันได้ยินเสียงรถจักรยานยนต์พ่วงก็จะส่งเสียงทักทายแล้วก็วิ่งกรูกันไปหาป้าประภัยป้าประภัยก็จะตักอาหารเป็นกองๆให้ ยายพัดไม่เคยทำในเรื่องนี้แถม บางครั้งยังเอาน้ำร้อนสาดใส่หมาที่ไม่ใช่ของตนอีกด้วย ส่วนนางแสงแม้จะไม่ได้เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวแต่ก็ยังรวบรวมอาหารที่พระเณรฉันแล้วให้หมาให้แมวภายในวัดได้กินกันอย่างทั่วถึง ผมอดชื่นชมป้าประภัยกับนางแสงอยู่ในใจแต่ก็ไม่ได้ตำหนิยายพัดเพราะรู้นิสัยใจคอเป็นอย่างดีและผมก็เชื่อว่าคนที่มีจิตใจเป็นกุศล ย่อมได้รับคำสรรเสริญตามมา แต่สำหรับคนที่มีจิตใจเป็นอกุศลนั้นมักจะเป็นที่ติฉินนินทาและคนเหล่านี้ไม่รู้จักเรื่องบาปเป็นอย่างไงทั้งที่ตัวเองก็แก่ธรรมะธรรมโม บางคนยังแยกไม่ออกด้วยซ้ำว่าอะไรผิดอะไรถูกเพราะหมกมุ่นอยู่กับสิ่งที่ตัวเองชอบอันเป็นกิเลสที่เกาะกินใจยากที่จะหลุดพ้นได้ ยายพัดไม่ชอบหมาชอบแมวที่ตัวเองเลี้ยง เวลาเห็นหมาเห็นแมวของเพื่อนบ้าน หรือว่าหมาจรจัดพลัดหลงมาก็จะเอาก้อนหินก้อนไม้ขว้างปาขนาดหนักถึงขนาดเอาน้ำร้อนสาด เพื่อนบ้านที่เป็นเจ้าของหมาแมวไม่อยากจะมีเรื่องด้วยก็พากันเงียบ ทั้งที่รู้และเห็นแต่ก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเพราะมีปากเสียงกันหรือก็อายบ้านใกล้เรือนเคียงเปล่าๆป้าประภัยกับนางแสงก็เป็นคนที่มีน้ำใจต่อสัตว์ร่วมโลกเหมือนกันก็เลยไม่แปลกที่จะได้รับน้ำใจจากเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ตัวป้าประภัยนั้นไม่เดือดร้อนเพราะมีบำนาญกินทุกเดือนลูกเต้ามีการมีงานทำมีหน้ามีตาทุกคน แต่ทำเพราะใจรักและก็สงสารหมาจรจัดไร้เจ้าของ ส่วนนางแสงมีชีวิตความเป็นอยู่ออกจะลำบากอยู่สักหน่อยเพราะไม่มีเงินเดือนกินลูกๆก็หากินหาอยากพอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปวันๆเท่านั้น ชีวิตความเป็นอยู่ของทั้งสองคนนี้ต่างกัน เรียกว่าต่างกันอย่างสิ้นเชิงแต่ที่ทั้งสองคนมีเหมือนกันก็คือน้ำใจ อันเป็นบุญสุนทานให้กับเพื่อนร่วมโลกนั่นเอง ผมเคยให้เงินนางแสงใช้ครั้งละไม่มากนักและจะบอกกับนางแสงทุกครั้งว่าอย่าลืมให้อาหารหมาอาหารแมวเพราะดีกว่าเทใส่ถุงทิ้ง แม้หมาแมวกินอิ่มแล้วก็ยังมีพวกนกกาบินลงมาจิกกินอีกด้วย ภาพอันน่าประทับใจอีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นในวัดก็คือ สุนัขกับแมวกินอาหารกองเดียวกันบางครั้งก็มีพวกนกกาบินลงมาร่วมผสมโรงด้วย ต่างตัวต่างกินโดยไม่กัดไม่จิกตีกันเลยแม้บางตัวจะตะกะตะกามบ้างแต่ทุกอย่างก็เป็นไปด้วยดีถ้อยทีถ้อยอาศัยกันโดยที่นางแสงก็ไม่ต้องมาทำความสะอาดเพราะลูกศิษย์วัดเหล่านี้จัดการให้เรียบร้อยแม้แต่ผัดก็ไม่เหลือ แต่บางครั้งก็เห็นภาพอันไม่น่าประทับใจเช่นกัน เมื่อยายพัดเอาก้อนหินหรือไม่ก็เอาท่อนไม้ขว้างปาหมาแมวจนเพ่นกระเจิง ในสายตาของคนที่พบเห็นย่อมจะมองว่ายายพัดโหดร้ายเกินไปไม่น่าทำถึงขนาดนั้น แต่มันก็เป็นอย่างนี้จริงๆและก็เป็นอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ยายพัดเป็นกรรมการวัดมาช้านานเป็นเท่าหนังเหนียวเพราะว่ามีรุ่นน้องรุ่นลูกที่เป็นกรรมการวัดด้วยกันตายไปหลายคนแล้ว บางคนเพิ่งได้รับการเห็นชอบให้เป็นกรรมการวัดได้ไม่ถึง3 เดือนก็ลาลับดับขันไปจากโลกนี้ก็ต้องหาคนใหม่เข้ามาเป็นแทนอยู่เรื่อยๆ ใบหน้าของป้าประภัยกับนางแสงอิ่มเอิบไปด้วยเนื้อนาบุญขณะที่ใบหน้าของยายพัดกลับหมองคล้ำและก็เหี่ยวย่นไปตามวัย ด้วยมีสุนัขและแมวของเพื่อนบ้านและพลัดหลงมาบ่อย ยายพัดจึงตั้งหม้อต้มน้ำเกือบทั้งวันเพื่อที่จะเอาไว้สาดใส่หมาใส่แมวที่มาแถวแถวบ้าน คนเราเมื่อมีอคติกับสัตว์แล้วก็ย่อมจะอยู่ไม่เป็นสุข ยายพัดเองก็เอาแต่จะเล่นงานหมาแมวที่ไม่ใช่ของตัวจนลืมไปว่าตัวเองนั้นอายุมากแล้ว มีอยู่วันหนึ่ง หมาผอมโซมาคุ้ยเขี่ยอาหารที่หน้าบ้านยายพัดท่ามกลางเสียงเห่าของสุนัขที่ยายพัดขังไว้ในบ้าน พอยายพัดเห็นก็รีบเดินไปตักเอาน้ำที่เดือดปุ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 ดขึ้นมาเพื่อที่จะไปสาดใส่หมาผอมโซตัวนั้น ยายพัดเดินย่องไปอย่างช้าๆกะว่าจะสาดให้โดนหมาผอมโซตัวนั้นอย่างจังหนับ จะได้เข็ดหลาบไม่กล้ามาอีก แต่จะเป็นด้วยผลบาปกรรมหรืออย่างไงไม่ทราบเพราะหมาที่ยายพัดเลี้ยงไว้นั้น มันวิ่งพันแข้งพันขาจนยายพัดเสียหลักแล้วก็วิบากกรรมที่เคยทำก็เกิดขึ้นกับยายพัด เมื่อหม้อใบเล็กที่มีน้ำร้อนพลิกเข้าหาตัวแล้วก็ราด ลงไปโดนเข้าที่ใบหน้าและลำตัวของแก ยายพัดถึงกับร้องโอยด้วยความเจ็บปวด แสบปวดร้อนจนหลานชายที่นั่งเล่นเกมอยู่ในห้องถลันออกมาดูแล้วก็โทรตามพ่อให้มารับยายพัดไปโรงพยาบาล ผมและเพื่อนบ้านหลายคนมองว่าเป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมแท้ๆแต่บางคนก็มองว่าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุก็สุดแท้แต่จะมองกันไป ใบหน้าของยายพัดหมองคล้ำมานานแล้วเมื่อโดนน้ำร้อนลวกก็ยิ่งดูไม่จืดเพราะเป็นแผลผุพองแล้วก็เป็นด่างเป็นดาวเป็นขาวๆตามใบหน้าแล้วก็ตามตัว ยายพัดผจญกับความเจ็บปวดทรมานอยู่หลายเดือนจากน้ำร้อนลวกทุกวันนี้หายเป็นปกติแล้วและยายพัดก็คงจะคิดอะไรได้เพราะตั้งแต่นั้นแกไม่เคย ที่จะทำร้ายหมาและแมวที่ผ่านมาทางหน้าบ้านของแกอีกเลย เวรกรรมหรือคำสาป วิบากกรรมหรือเวรกรรมที่มนุษย์ได้รับนั้น มันเป็นคำสาปที่ติดตัวมาตั้งแต่ชาติปางก่อน ตามที่คนเฒ่าคนแก่พูดกันจริงหรือว่ามันเป็นปริศนา ที่จะต้องค้นหาความจริง แต่มันเป็นปริศนาที่ยังมืดมนอยู่ ไม่มีผู้ใดกล้าที่จะยืนยันกับสิ่งนี้ได้ จึงเป็นเพียงนามธรรมเล่าขานกันมาเท่านั้น ผู้เล่ารายนี้ชื่อป้าพิงอายุ 72 ปี ร่างกายแกยังแข็งแรงเพราะสมัยเป็นเด็กจนโตเป็นสาวกระทั่งมีสามีมีลูกยังก้มหน้ารับกรรมทำนาเลี้ยงครอบครัว จนร่างกายไม่ไหวจริงๆนั่นแหละแกจึงได้หยุดอาชีพทำนาที่สืบทอดมาตั้งแต่ครั้งบรรพบุรุษ แกเล่าว่าเมื่อก่อนครอบครัวของแกอยู่กันพร้อมหน้าตั้งแต่ปู่ทวดปู่ย่าตายาย ถึงจะแยกกันอยู่แต่ก็ไปมาหาสู่กันตลอด ต่อมาปู่พ่อของสามีได้เสียชีวิตแล้วก็ทำบุญ100 วันไปเมื่อไม่นาน ปู่ทวดพ่อของปู่ก็ได้เสียชีวิตลง ก็ได้ทำบุญศพตามประเพณีของชาวพุทธนั่นแหละ เก็บกระดูกเข้าโกศไว้ในสถูปให้หลังเพียงปีเศษ ย่าแม่ของผัวมาล้มป่วยด้วยโรคชรา จบชีวิตลงอย่างสงบตามประสาคนแก่ ศพก็สวดอภิธรรมที่บ้าน7 คืนก่อนที่จะนำศพไปฌาปนกิจท้ายวัด ลูกหลานเก็บกระดูกไปไว้ในสถูปที่ได้เก็บกระดูกปู่ทวดและปู่ในที่เดียวกัน ความตายเป็นสิ่งที่ทุกคนจะเลี่ยงหนีไม่พ้นจะต้องพบจุดจบกับความตายเพียงแต่ว่าจะตายช้าหรือตายเร็วต่างกันนี้แหละ ป้าพิงเล่าว่าหลังจากนั้นยายของแกก็ได้เสียชีวิตลงศพยายก็ทำตามประเพณีของชาวพุทธนั่นแหละ ตั้งสวดอภิธรรมศพอยู่ที่บ้านจนครบ7 คืนและก็นำศพยายไปเผาที่วัด แล้วลูกหลานเก็บกระดูกยายไปไว้ในสถูปที่ทำขึ้นมาใหม่ ไม่เอามาปนกับของญาติฝ่ายสามีเพราะเป็นคนละตระกูลกัน แกเป็นคนนครสวรรค์และก็ย้ายมาอยู่ที่บ้านของสามีที่จังหวัดสุพรรณบุรี เลยกลายเป็นลูกสะใภ้คนสุพรรณบุรีตามระเบียบ นานๆถึงจะได้กลับไปเยี่ยมบ้านเกิด สมัยก่อนโน้นถนนหนทางไปมาลำบากมากไม่มีรถเหมือนสมัยนี้ มีแต่วัวเทียมเกวียนนี่แหละเป็นพาหนะไปมาหาสู่กัน บ้านไหนติดคลองก็ใช้เรือนี่แหละพายไปมาหาสู่กัน อาหารการกินก็อุดมสมบูรณ์ป่ามีเต็มไปหมด ครั้นยายเสียชีวิตลงได้3 ปีตามาล้มป่วยอยู่เป็นปีเศษจึงได้จากลูกหลานไปอย่างสงบ ศพตาทำตามประเพณีพื้นบ้านเหมือนยายนั่นแหละ และกระดูกก็เก็บไว้กับกระดูกยาย ชาติหน้ามีจริงจะได้เกิดมาอยู่ด้วยกันอีก นั่นเป็นความเชื่อในเรื่องของกฎแห่งกรรม ป้าพิงเผยว่าชีวิตของคนเราไม่มีอะไรแน่นอนสิ้นตาไปแล้วไม่นานพ่อของแกไปจับหนูที่ทุ่งนาไม่รู้ว่าไปจับอีท่าไหนโดนงูเห่ากัดเพื่อนๆที่ไปด้วยกันช่วยอะไรไม่ได้ปล่อยให้พ่อแกนอนตายแข็งทื่อกลางทุ่งนา ก่อนที่จะพากันหามศพพ่อกลับมาบ้านอย่างทุลักทุเล ศพของพ่อสวด3 วันนำไปฝังในป่าช้าเพราะแกตายโหงต้องฝังอย่างเดียว ประเพณีคนบ้านนอกจะไม่เผาศพคนที่ตายโหง เมื่อฝังครบ100 วัน ลูกหลานจึงจะพากันไปเก็บกระดูกแกขึ้นมา ประกอบพิธีตามศาสนา กระดูกก็เก็บไว้ตามตาและยายในสถูปนั่นแหละ ส่วนแม่อายุยืนนาน 99 ปีถึงได้เสียชีวิต โดยที่ลูกๆซึ่งเป็นพี่น้องของแกบางคนได้ล้มหายตายจากแม่ไปก่อนก็ยังมี ทุกวันนี้แกเหลือพี่น้องอยู่แค่3 คนเท่านั้น นอกนั้นตายไปหมดแล้ว ป้าพิงเล่าว่าตระกูลของสามีทุกคนไม่รู้มีเวรกรรมหรือว่าวิบากกรรมอะไรกัน แทบทุกคนจะตายโหง สมัยก่อนนู้นไม่มีรถมากเหมือนสมัยนี้ อุบัติเหตุจากรถชนจึงไม่มี แต่ก็จะมีตายโหง โดนฟ้าผ่าตายบ้าง งูพิษกัดตายบ้าง โดนยิง โดนแทง หรือนอนเฉยๆอยู่ก็ไหลตายดื้อๆอย่างนั้นแหละ คนตระกูลนี้ไม่รู้เป็นเพราะเวรกรรมหรือต้องคำสาปกันแน่ ถึงได้พากันตายโหงเกือบทั้งหมดทุกคน สำหรับแกยังหวั่นๆเหมือนกันว่าจะตายโหง ถ้าตายแบบนี้ถือว่าเป็นเวรกรรมก็แล้วกัน จะไปโทษเป็นคำสาปของใครสักคนก็คงจะไม่ได้ ไม่อยากจะโยนบาปไปให้บรรพชน ที่พอแกได้ทราบประวัติเบื้องหลังของตระกูลสามีเหมือนกันว่า ตระกูลนี้เป็นนักเลงและก็เป็นโจร ปล้นจี้ฉุดผู้หญิงไปเป็นเมีย จับคนไปเรียกค่าไถ่เป็นต้น ชาวบ้านที่เป็นเจ้าทุกข์ก็พากันสาปแช่งต่างๆนานาให้มีอันเป็นไป เพราะได้สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านในละแวกนั้นเหลือที่จะทน บางครั้งยังพากันไปปล้นข้ามจังหวัดอีกด้วย พอตำรวจไล่ล่าก็หนีเข้ามาซ่อนตัวอยู่ที่สุพรรณบุรี ที่มีความชำนาญในพื้นที่รู้จักและก็ช่ำชองช่องทางหนีทีไล่เป็นอย่างดี แม้แต่ตำรวจท้องที่ในสุพรรณบุรียังไล่ล่าตระกูลนี้ไม่ได้ เมื่อเข้าปล้นเจ้าทรัพย์ทุกครั้ง ถ้าเจ้าทรัพย์ขัดขืนก็จะถูกยิงด้วยปืนตายอนาถ ลูกสาวสวยจะถูกฉุดเอาไปเป็นเมีย รายไหนจับไปเรียกค่าไถ่ได้เงินก็จะปล่อยตัวปล่อยเหยื่อไป แต่ถ้ารายไหนให้เงินไม่ครบ หรือไม่ไถ่ตัว หรือไถ่ตัวล่าช้า เหยื่อจะถูกฆ่าทิ้งอย่างทารุณ ถึงแม้ตำรวจจะตามจับตัวไม่ได้ก็ตาม แต่พวกเขานึกหรือสิ่งที่ได้กระทำลงไป และความชั่วที่ทำเอาไว้กับชาวบ้านนั้นมันจะหมดไป ไม่ชาตินี้ก็ภพหน้า เวรกรรมก็จะตามไปสนองให้ได้ คือได้รับผลกรรมที่ทำไว้เองนั่นแหละ เวรกรรมไม่ต้องรอให้ถึงชาติหน้า ปรากฏว่าสวรรค์มีตานรกมีหู คงจะทนเห็นพฤติกรรมของคนในตระกูลนี้ไม่ได้ จึงได้ลงโทษให้รับเวรรับกรรมด้วยการตายโหง ไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิง ต้องได้รับผลกรรมที่บรรพบุรุษทำไว้เหมือนเป็นการสืบทอด เรียกว่าสืบทอดต่อกันมาชั่วอายุขัยของตระกูลนี้ ปู่ทวดตลอดจนสามีและลูกหลานกับเครือญาติที่ตายไปแล้วนั้น ล้วนแต่ตายโหงกันทั้งนั้น ส่วนมากตายด้วยอาวุธและมีด นอกจากนั้นก็ถูกฟ้าผ่าตายกลางทุ่งนา มีหลานของแกฝ่ายสามีอายุเพิ่งจะ25 ปี ไปเลี้ยงควายถูกควายใช้เขาขวิดตายอนาถไส้ทะลุเลือดทะลัก รายนี้ตายน่าสมเพชและก็ตายน่ากลัว ใครไม่ได้เห็นศพของคนตายจะไม่น่ากลัว สำหรับแกกับคนอื่นที่เห็นต่างขนลุกขนพองสยองเกล้า จนกินไม่ได้นอนไม่หลับไปหลายวัน ภาพของคนตายจะติดตาหลอกหลอนไปอีกนานกว่าที่จะลืมเรื่องนี้ไปได้ แม้เวลาจะล่วงเลยมาหลายสิบปี ภาพของหลานชายที่ตายโหงยังติดตาแกมาตราบเท่าทุกวันนี้ แกไปทำบุญที่วัดทุกครั้ง แกก็จะกรวดน้ำแผ่กุศลอุทิศไปให้หลานชายเป็นประจำ เพราะมันเคยมาเข้าฝันบอกว่า ได้รับความทุกข์ทรมานจากบาดแผลที่ควายขวิด แม้จะไม่อดอยากปากแห้งก็ตาม ผลที่ได้รับมันใหญ่หลวงมากกว่าอดตายเสียอีก แกเล่าความหลังย้อนให้ฟังอีกว่า เขาควายที่ทะลุท้องของหลานชายนั้น ยังติดคาอยู่เอาออกไม่ได้ จนต้องใช้ปืนยิงควายตาย แล้วใช้เลื่อยตัดเขาควายให้ขาดถึงเอาออกมาได้ แต่เขาควายก็ยังติดคาอยู่ในท้อง แม้จะช่วยกันดึงกี่คนกี่คนก็ดึงไม่ออก จนต้องให้เขาควายติดท้องคนตายไปฝังจนเนื้อเปื่อย นั่นแหละเขาควายจึงได้หลุดออกมา เรื่องของเวรของกรรม อย่าคิดว่ามันไม่มีนะ ใครทำกรรมดีย่อมได้ดี ใครทำกรรมชั่วย่อมได้ชั่ว เหมือนดั่งคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไม่มีผิด แกเชื่อในเรื่องนี้มากคนหนึ่ง ทุกวันนี้ถึงได้เข้าวัดทำบุญเอาไว้มาก แม้ตัวของแกจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับวงตระกูลของสามีก็ตาม แต่ก็ถือว่าเป็นสะใภ้ของตระกูลนี้ ย่อมมีบาปด้วยกันนั่นแหละ การทำบุญอย่างน้อยๆก็จะช่วยให้บาปหนาบรรเทาเบาบางลงได้ในระดับหนึ่ง สามีตายไปเมื่อตอนที่แกยังอายุ 59 ปีเศษ ยังได้มาเข้าฝันบอกแกว่า อยู่ในนรกภูมินั้นได้รับแต่ทุกข์ทรมานมากยิ่งกว่าคุกบนโลกของมนุษย์เสียอีก เพราะยมทูตที่เฝ้าดวงวิญญาณคนบาปที่ทำผิดนั้นมีจิตใจป่าเถื่อนและก็โหดเหี้ยมมาก แม้แต่หมาดำยังดุร้ายยิ่งกว่าปีศาจเสียอีก ในนรกภูมิไม่มีคำว่าปราณีกับคนบาปแต่อย่างใด ผู้ใดทำบาปสร้างกรรมและก็สร้างความชั่วอย่างใดไว้ ก็จะไปรับตอบสนองกับสิ่งที่ได้ทำไว้ในสมัยที่เป็นมนุษย์ แกเล่าว่า สามีของแกตายโหงโดนฟ้าผ่าตายขณะหลบฝนอยู่ใต้ต้นไม้สูงใหญ่กลางทุ่งนา ตัวดำเมื่อม และไม่เกรียมจำหน้าไม่ได้ว่าเป็นสามีของตัวเอง ครั้นตายไปแล้วมาเข้าฝัน ยังมาในสภาพตัวดำเกรียมเหมือนตอนที่โดนฟ้าผ่าตายไม่มีผิด สามีแกยังบอกอีกว่าเห็นปู่ทวดปู่และญาติพี่น้องและลูกหลานที่ล่วงลับไปแล้วทุกคน ทุกชีวิตจะมาจองจำไว้ให้ได้รับผลในขุมนรกด้วยกันทั้งหมด และช่วยเหลือกันไม่ได้เพราะยมทูตในขุมนรกป่าเถื่อนมากว่ากันไปตามโทษที่ได้รับ ที่นี่ไม่มีเส้นไม่มีสายหรือว่าทุจริตคอร์รัปชัน ป้าพิงเฉลยความลับของตระกูลสามีของแกที่ตายไปแล้วว่า ผลบุญที่แกกับญาติพี่น้องได้ทำไปให้นั้นช่วยอะไรไม่ได้มากเพราะทุกคนล้วนแต่บาปหนา ยากที่จะชดใช้กรรมให้หมดในนรกคงจะต้องรับกรรมไปชั่วอายุไข นั่นเป็นเวรกรรมหรือคำสาปกันแน่ที่คนในตระกูลนี้ต้องตายโหงกันแทบจะทุกคน มีชาวบ้านพูดกันว่าเป็นทั้งเวรกรรมและคำสาปนั่นแหละเพราะคนเหล่านี้ล้วนมีบาปที่ได้ทำอันป่าเถื่อนกับชาวบ้านไว้มาก สมควรที่จะต้องได้รับโทษจากนรกด้วยการตายโหงเกือบทั้งตระกูล ทำดีย่อมได้แต่สิ่งที่ดีๆ หากทำแต่ความชั่ว ย่อมได้รับในสิ่งที่ชั่วๆเช่นกัน ชีวิตแลกชีวิตณชนบทแถบริมฝั่งแม่น้ำเมยอันเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านเล็กๆสองหมู่บ้าน คือหมู่ที่1และหมู่ที่2ตำบลแม่ต้าน อำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก แม่น้ำสายนี้มีแหล่งต้นกำเนิดอยู่ในเขตอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก ไหลเลาะผ่านกิ่งอำเภอพบพระอำเภอแม่สอดอำเภอแม่ระมาดอำเภอท่าสองยางมาตามลำดับแล้วก็ไหลทวนขึ้นเหนือไปบรรจบกับแม่น้ำสารวินเขตแดนไทยพม่า บริเวณอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน นับว่าเป็นแม่น้ำสายที่แปลกกว่าแม่น้ำสายอื่นๆที่ไหลย้อนขึ้นไปทางทิศเหนือ เมื่อทำเลหมู่บ้านตั้งอยู่บนฝั่งแม่น้ำเช่นนี้ ชาวบ้านส่วนหนึ่งก็มีอาชีพหาปลาเพื่อมากินแล้วก็มาจำหน่าย การหาปลานั้นนอกจากจะใช้เครื่องมืออันได้แก่แห อวนเบ็ดแล้วก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งที่ทันสมัยมาก คือการหาปลาด้วยการใช้ไฟฟ้าช็อต พ่อกับลูกพร้อมลูกจ้างก็ได้เตรียมอุปกรณ์หาปลาด้วยวิธีนี้ก็คือมีเรือหางยาวติดเครื่องยนต์เครื่องปั่นไฟ ตะแกรงลวดใช้สำหรับตักปลาต่อด้วยสายไฟฟ้า แค่นี้ก็เป็นเครื่องมือประหัตประหารที่เหลือรับประทานแล้ว วันนั้นสายน้ำไหลอ้อยอิ่งมีสีขุ่นแดงด้วยโคลนตมเนื่องด้วยเป็นฤดูฝนฝูงปลาใหญ่น้อยคงแหวกว่ายออกหากินอย่างเพลิดเพลิน โดยหารู้ไม่ว่าบนผิวน้ำนั้นมีมหันตภัยกำลังรอจะปลิดชีวิตอยู่ เสียงเครื่องยนต์ดังสะท้านและเงียบลงเมื่อสองพ่อลูกหาทำเลเหมาะแก่การช็อตปลาได้แล้ว เขาจัดแจงใช้อุปกรณ์ต่างๆอย่างรวดเร็วโดยติดเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาดเล็กและต่อสายไฟเสร็จสรรพพร้อมที่จะทำงานได้ทันที บนผิวน้ำคือเพชฌฆาตใต้ผิวน้ำคือธาตุอาหารอันโอชะ สายตาสองพ่อลูกแดงก่ำมีแววลำพองหันไปมองทางเสียงน้ำแตกซ่าที่ปลาแหวกขึ้นสู่อากาศในขณะเดียวกัน ปลาบางตัวอวดเก่งแหวกว่ายขึ้นมาบนผิวน้ำอย่างลำพอง ผู้เป็นพ่อยิ้มกระยิมที่มุมปากพางพยักหน้าให้บุตรชายเริ่มทำงานทันที บัดดลนั้น ตะแกรงไฟฟ้าก็ถูกจุ่มลงไปในผิวน้ำ ปลาตัวเล็กตัวน้อยดิ้นทะลึ่งพรวดแหวกสายน้ำด้วยความกลัวตายแต่ช้าไปเสียแล้ว คนงานก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างฉับไวรีบนำตะแกรงตักปลาที่ดิ้นนั้นทันที ปลาบางตัวตักไม่ทันก็จมหายไปบ้างบางตัวอยู่ห่างจากรัศมีไฟฟ้าก็คงจะเป็นปลาบ้าถ้าเป็นตัวเมียก็เป็นหมัน รวมเอาว่าตัวที่รอดไปจะต้องเป็นปลาประสาทอย่างแน่นอน สองพ่อลูกและคนงานคงจะมีความสุขมากคิดถึงปลาที่จะเปลี่ยนเป็นเงินคิดถึงปลาที่จะแปลงเป็นอาหารอันโอชะ ทันใดนั้น ปลาเจ้ากรรมตัวหนึ่ง ตัวใหญ่มากก็ทะลึ่งพรวดโผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำไม่ไกลจากเรือเท่าใดนัก ผู้เป็นพ่อตาโตกระโดดลงไปจับปลาทันทีแล้วส่งปลาให้คนงาน ตัวแกออกแรงจับกราบเรือแล้วพยุงกายพุ่งขึ้นด้วยความแรงพอดีกับที่ลูกของแกยืนอยู่บนกาบเรือเมื่อผู้เป็นพ่อขึ้นด้วยความเร็วเช่นนั้นทำให้ลูกชายพลัดตกลงไปในน้ำทันทีพร้อมกับตะแกรงไฟฟ้าที่ถืออยู่ แล้วอะไรจะเกิดขึ้นล่ะครับ ตัวแกและลูกดิ้นเหมือนปลาที่ถูกแกจับไม่มีผิด คนงานที่ไปด้วยไม่รู้จะดับไฟยังไงมัวเงอะงะงะกว่าจะดับได้สายไปเสียแล้ว สองพ่อลูกต้องกลายเป็นผีเฝ้าท้องน้ำตั้งแต่บัดนั้น ค่ำของวันนั้นจนถึงวันนี้ เป็นเวลานานกว่า10 ปีแล้ว ภาพศพสองศพนอนเรียงกันวางไว้บนพื้นไม้ที่เตี้ยคลุมด้วยผ้าสีขาวบริสุทธิ์ เหนือศพจุดตะเกียงน้ำมันก๊าซหนึ่งดวงกลิ่นธูปเทียนอบอวลคละคลุ้งผสมด้วยความเศร้าและอาลัย บรรยากาศสุดวังเวงภรรยาและลูกๆของเขาร้องไห้ปานจะขาดใจตาย ค่ำวันนั้น ข้าพเจ้าก็ไม่ได้สอบถามเสียแล้วว่าปลาที่ได้มาญาติมิตรเอาไปทิ้งหมดแล้วหรือเอามาปรุงอาหารตอนค่ำหรือไม่ ไม่ได้สอดรู้สอดเห็น บอกจริงๆว่ากลัว อนิจจา สองพ่อลูกสูญสิ้นชีวิตไปด้วยไฟโลภะ ที่นำไปใช้ในทางที่ผิด มันคืออำนาจของไฟมหาโลภะ มันช่างเป็นเวรกรรมซะจริงๆ โปรดติดตามรวมเรื่องเล่าคนเหนือกรรมชุดที่ 21 ในคลิปต่อไป